ความรู้สึกกับการที่กลับมาติดทีมทีมชาติไทยอีกครั้งค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ากดดันมากกว่าทุกๆครั้ง เพราะอีกอย่างหนึ่งคือก็หายจากทีมชาติไปประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วด้วยอายุที่ที่มากกว่าน้องๆหลายๆคน ก็รู้สึก มาครั้งนี้ก็รู้สึกกดดันมากกว่าเดิม
ครั้งนี้เหมือนเป็นการพิสูจน์ตัวเองมากกว่าเดิมใช่ไหมอย่างที่กล่าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองได้ต้องต้องมากกว่าเดิมกว่ากว่าทุกๆครั้งค่ะ เพราะว่าการที่กลับมาครั้งนี้มันก็เหมือนเหมือนเหมือนชี้ชะตาให้กับตัวเราว่าถ้าเราทำไม่ได้เนี่ย เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เข้ามาในครั้งต่อไป
เตรียมตัวยังไงบ้างคะ ปรับตัวยังไงบ้างกับโค้ชใหม่ระบบใหม่ ถ้าได้โอกาสได้ลงสนามเนี่ยคิดว่าตัวเองจะคว้าโอกาสนั้นได้ไหม
คือกับโค้ชเนี่ยเคยเคยเคยซ้อมมาด้วยกันมาหลายๆแคมป์แล้วค่ะ ก็ไม่คงไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก แต่แค่ยังยังไม่เคยแข่งหรือว่ามาเดินทางมาแข่งขันกับทางโค้ชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งนี้ก็ก็ก็คงจะทำให้ดีที่สุด
ฝากอะไรถึงแฟนบอลมั่ง
ก็ขอให้อ่าติดตามชมแล้วก็ติดตามเชียร์และคอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะ